ฝึกในการยอมรับความจริง อย่าไปคาดหวังให้ทุกคนเป็นดั่งใจตน ให้ยอมรับความไม่ปกติของคน เมื่อเรายอมรับได้แล้ว คือเราถอนความ perfect ภายในใจเราออก ใจเรามันชอบความสมบูรณ์แบบด้วยวิธีต่างๆที่มันสร้างขึ้นมาเอง แต่ถ้าเรายอมรับความจริงได้ ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบอยู่แล้วในตัว คนที่เกิดคือคนที่ไม่เต็ม คนที่เต็มแล้วไม่มาเกิด เมื่อเราเข้าใจความจริงอย่างนี้แล้ว ว่า สมควรแล้วที่เราทุกข์ เพราะเราไม่รู้ความจริงของสิ่งนี้ เมื่อเราเห็นความจริงว่ามันไม่เต็ม นี่มันไม่ได้ว่าแค่เขานะ เราก็ไม่เต็มเหมือนกัน มันพอๆกัน เห็นเสมอกัน เรากับเขาเท่ากัน มันก็เลยหมดสงสัยเราหรือเขา การที่เรากล้าจะเผชิญกับความจริงได้ สิ่งที่ทำ